ค่ะแล้ว NORTHEPTION จะเป็นฝั่งตั้งรับ Guiding Light ส่งมาเอ้ยแล้วดันมาเลยนะน่ะ
เฮ้ย
ฟอกก็ Guiding Light สวนขึ้นไปเหมือนกันแต่ยิงเคาะไปอยู่แล้วนี่ค่ะยังมา
สวยเทรดดี
trade มาได้ค่ะฟอก
เอาละครับแลกกันไปนะครับ1-1ครับแล้วฟ็อกครับเหมือนจะถอยกลับมาเล่นใน bomb site B เลยแต่เขาวางที่ A ครับยังไงเซอร์เซียเซิร์ฟเพจกันไปได้กับแบ็กสวิตนะครับ
เฮ้ยสวยเซิร์ฟน้อง
XSY เก็บฟ็อกไป
โอ้โหแล้วตรงนี้ค่ะ3-3
3-3
โจโจ รอค่ะ set smoke ให้อยู่แล้วตรงนี้ยิงเคาะไปใน smoke แล้วตรงนี้ห้องน้ำเดินมา
ห้องน้ำเดินมาตลบหลังครับ
ต้องมาดูจังหวะตรงนี้ค่ะโจโจล็อกรออยู่เหมือนกันสแกรี่
โอ้ยเฮีย โอ้ย
แล้วเจอกันแล้วเรียบร้อยสแกรี่เก็บโจโจไปได้แล้วเหลือ2คนสุดท้ายไหลเข้ามาแต่มีเอนเซนเดอรี่ดักไว้แล้วตรงนี้เคาะพลาดไปอยู่ค่ะเอ็กเซนไฟเก็บเซิร์ฟไปแล้วเหลือ2-2
สวยพล อุ้ย
ยังกู้สไปไม่ได้นะครับโดน อิสเดลี่ครับเบรกเอาไว้อยู่แล้วครูยังไงครูเขากู้ไปครึ่งหลอดมาแล้วเป็นสแกลี่ครับกับครูพีคออกมาพร้อมกันแบบนี้ก็เรียบร้อยครับเซอร์เฟียออกนำไปก่อน
สวย เออ
สวยอ่ะ crossfire กันได้ดีค่ะเขารู้กันหมดเนี่ย
ว่าเราเก่ง
<laughs> ว่าเราเก่งมากๆนะ
<laughs>
โอ้โห ตอนนี้เซิร์ฟโอ้โหให้ไปเลย1เมตรเกมเมโทรไปแล้วมาต่ออ้าวพี่หมีมาแล้วแล้วพี่หมีเอาต่อหรือเปล่าพี่หมียังไงตรงนี้มีเพนเชลกำไว้อยู่ยกยกย่ออยู่คลาสสิกใกล้ๆแต่เซิร์ฟ
สวยหมาไรสัตว์ สวย
รู้ไหมจะรู้บ้างหรือเปล่าว่ามีคนอยู่ข้างกายของเธอแล้วนี่ไงเก็บไปเลยอ่ะ 1หัวแล้วจะเอาต่อเนื่องแต่ว่าเป็นครูค่ะ
สวย มาดิสัตว์ โอ้โหเฮียคมมากน้อง
trade มาให้ได้แล้วเป็นเดรี่เหลือคนเดียว
คนเดียวเปล่าเปลี่ยวใจครับตรงนี้แล้วเป็นฟ็อกปิดงานไปเลยครับ 2-0 ครับเซอร์เซียไม่พลาดครับ win นี้ครับที่เขาเรียกว่า buy มานะ mini buy
การ trade คืนมาได้นะ
หมีขัด
ใช่แล้วนะครับเนี่ยที่ห้องน้ำนะครับ
มีไข่ในก้อนเดียว
โอเมเทโอครับ ยิงพลาดพยายามจะลองดูวูกลับแต่ว่าไม่ทันครับ
โอ้โหช็อตนี้คม
และมั่นใจมากนะว่าอยู่นะ peek มาเช็คเลยครับน้องหมีครับเซิร์ฟ
ใช่ เอาทำไมเซ็นเซอร์อ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หมี
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอฟังกันจริงๆอีกที
โดยยึดฆ่าไอ้สัตว์
โอเค
นะฮะเราจะไม่เขาเรียกว่า random นะฮะว่าเขาว่าพูดอะไร
<laughs> โอเคนะ
<laughs>
แล้วตรงนี้ค่ะ full buy ค่ะ NORTHEPTION เข้ามาอย่างนี้ค่ะมาเล่นใน ตรงทางห้อง warp เข้ามาแล้วแล้วมีรอนดิวูแล้วถอยกลับมาเลยค่ะ เดี๋ยว
ยังไงครับ
มี Incendiary ด้วยแล้วไปแล้วค่ะวางไว้ก่อนเลยไม่ให้เข้า แล้วเขารู้นะต่างคนต่างรู้ว่าเห็นการอ้าวแล้วเซิร์ฟจ่ายไป1นัดอ่ะขู่ๆไว้ก่อน
หมีพี่ขอหัวหนึ่งคมๆน้อง โอ้ย
ถอยครับเซอร์เซีย พอ
โหเฮียนั่นดันห้องน้ำมาไอ้สัตว์
ทิมไม่ได้นะฮะที่ฮูก้าครับแล้วถอยกลับมาเลยครับจะเข้า A แทนนะฮะแต่ว่ามีคนดันมาครับ เป็นทางฝั่งของแบ็กสวิตครับที่ หน้าห้องน้ำแล้วเขาดันออกมาแล้วครับยังไงซูชิบอยบัสแฟกเข้ามาเคลียร์ใน bomb site ก่อนครับเมเทโอรออยู่แล้วเมเทโอยิงพลาดไปต้อง reset กลับมาก่อนครับรอดู
ได้อยู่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 อุ้ยโหเฮียแบ็ควิท
และแบ็กวิทหลังเข้าครับแบบนี้แต่ว่ายังมี smoke อยู่สกาย smoke ปิดเอาไว้และกระโดดขึ้นกล่องไหม
โอ้ยจังหวะนี้เขาถอยกันมาไม่มีใครดูเลยสักคนหนึ่งอ่ะแบ็ควีดแล้วโอ้โหจังหวะจะมาแต่ว่าเมโทรก็เก็บครูไปเรียบร้อยเป็นฟอเรสต์ลาวเก็บ4กับแบล็กวีด
โอ้ ใครโป๊กวะ
เตรียมน้อยเลยนะเตรียมฟังวอยคอมเลย
มาแน่แม่จ๋า
ฟอเรสต์ลาวค่ะ
โอ้แต่ต้องชมแบ็กสวิตเลยนะเขากั้นใจนิ่งเดินอ้อมห้องน้ำมา
หมีพี่ขอคมๆน้องชาย
ซูชิบอยครับพยายามเดินมาเคลียร์ Hookah ครับตรงนี้
เจมส์ จัดให้พี่หน่อย
บูมบอทครับออกไป แล้วเจอมาเขายิงทิ้งไวมากครับเมเทโอ
แล้วตรงนี้ค่ะ Incendiary ดักไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะซูชิบอยเดินไหลมาตรงนี้ยิงสแปมไปแล้วเสิร์ฟค่ะเก็บโจโจ้ไปได้แล้วโอ้โหซูชิบอย
สวยเซิร์ฟ
ปาเพนเชลไปอีกทีนึงแต่ตรงนี้เมเทโอเก็บแล้วดู โอ้แล้วนี้ไล่ที่เลย
ไล่
ตาย
โอ้โหเรียบร้อยอะครูค่ะตัดไปได้แต่เมเทโอก็เก็บฟอกไปได้เหมือนกัน
สวย เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
แล้วดูเซิร์ฟเซิร์ฟเห็นเซิร์ฟเห็นเซิร์ฟรู้เซิร์ฟเห็นเซิร์ฟรู้แล้วไล่มาเซิร์ฟไม่พลาดครับเก็บเมเทโอไปจังหวะ
สวย
peek ออกมาแล้วเหลือ2คนครับ XY กับทางด้านของแบ็กสวิตและเข้ามายังไงสแกรี่ยิงลุกมาเก็บ
4-2 สวยพล
SY ไปเหลือคนเดียวแบ็กวิท
มาไรสัตว์
โอ้โหจังหวะเขากด iPad เซต smoke ค่ะแล้วจังหวะนี้จะออกมาแล้วมีเทรเบเซอร์มา
อุ้ย
เอาแล้วครูค่ะมาตัดไปได้แล้วครูได้ 2เอาแล้วค่ะตรงนี้ตัดไปได้แต่ว่าบีวินโดออกมาเรียบร้อยซูชิบอยมาแล้วเหมือนกันค่ะเหลือ 2-4
สวยทีม สวย มาดิสัตว์
และเคลียร์ bomb site ก่อน
บลาแซก
เฮ้ย
เอา
เอ้า โอ้จังหวะ snake bite ครับย้อยๆมาของแบ็กสวิตครับตัดเก็บคูไปได้แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ตัวผู้เล่นได้เปรียบครับ3-2แล้วเขาใช้
นี่ค่ะซิกเกอร์ออกมาเลยเมื่อกี้คือมันเป็นมุมปลายๆพอดีนะ
Seeker เลย ตอนแรกก็กะจะคิดว่าไม่โดน
โอ้โห นึกว่าไม่โดนใช่นึกว่าไม่โดนไงแล้วตรงนี้ค่ะต้องดู retake ของแบ็กวิดกับเมโทรแล้วไหลเข้ามาแต่ว่าฟ็อก เอาระยะนี้โอ้โหไปตัดซูชิบอยได้แล้วเหลือ2-2
โอ้โห สวย
เอ้า
เอ้าแล้ว
วัน
เฮ้ย
กำลังจะพูดว่านอนวันเนี้ยกลายเป็นแบ็กสวิตเก็บ2เมเทโอปิดงานไปเลยครับ
ไอ้ทีมเสือกโดนพิษอีกไอ้สัตว์
โอ้โห
ในไทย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 
เสียดายอ่ะ คือมุมที่ซูชิ
ในไทยแล้ว
ไป
บอยยืนเป็น แล้วเนี่ยฟ็อกยิง
ป๊อก
สวยฟอก
เขาอยู่แล้วโอ้โหเกือบตายอยู่เหมือนกัน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ตัวเท่ากันตัวเท่ากันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วซูชิบอยมาการเดียนแต่ว่าเขาอยู่ทางขวา
ไหวชิว
แล้วบอมบายาไปแล้วบูมบอดมุมสูงอย่างนี้รู้เลยว่ายังมีจัดอยู่
โอ้แล้วเหมือนจะลังเลเลยครับลูซี่บอยว่าจะเข้าดีหรือเปล่าครับได้ยินเสียงปืนเป็นจัดนะครับลูกซองระยะใกล้ ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันครับแล้วหูแล้วจ่ายมาครับสแกรี่สเน็กไบต์แต่เขายืนอยู่บนกล่องยังไม่โดนครับแล้วเอสไฟ
เฮ้ย ฟอกมันโลแล้วฟอก
นั่นน่ะสิ
โดนยิงมาเจ็บหนักและฟ็อกเก็บเอสไฟไปตอนนี้ฟ็อกเดินให้ครับแล้วมารีแบ็กวิดเก็บไปหนึ่งสแกรี่เทคคืนมาได้แล้วเคลียร์
สวยฟอก โอ้โหสวยอยู่เทรดดี
bomb site B เรียบร้อยครับดีเฟนเดอร์เบด
3-2 คุยกันดีๆเว้ย
rotate มาช่วยตัวนี้ก็โดนการดิ้งไลท์หน้าข่าวไป
โหเมียนติ
เอาละค่ะตรงนี้เฮ้ย
สวย
โอ้โหมาเลยค่ะไวเปอร์พีทแล้วก็ออฟโตสไตล์สวนมาเหมือนกันค่ะเดลิลี่ ต้องมาเช็คหาก่อนแล้วเรียบร้อยสแกรี่อย่าเข้ามาในมุ้งผม
เออ
รู้หรือเปล่านี่คือที่ของผมค่ะแล้วนี้8นัดเหลือคนสุดท้ายเซฟแล้วค่ะ
เรียบร้อยฮะ วันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเซอร์เซีย เมเทโอ
โอ้
ตัดได้ก่อนก็
แล้วมี Guiding Light โอ้โห แต่ว่าฟอเข้ามากัน
โอ้แล้วเขาดันสาม
โอ้
โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยนกบวกนกเป็นนกใช่ไหมตรงนี้
โอ้โห
นะฮะแล้วเซิร์ฟไปตัดเมเทโอได้ครับแล้วไหลเข้ามาไวๆโชว์สต็อปเปอร์ยิงไป
โอ้โหแล้วแม่งเทรดกันโอ้โห
trade กันเลยครับตรงนี้แล้วมาเป็นเจลโจกับครู double kill แล้วเหลือ2
โอ้ยสวยอยู่ทีม
ต่อ 1ครับแบ็กวิทตอนนี้เดินมาช้าไปแล้วครับ
2-1 ไหวชิว
แต่เป็นสถานการณ์1-2ต้อง retake ต้องมาดูแล้วว่าแบ็กวิทจะยังไงดี
สาธุสาธุสัตว์สาธุอะไรสัตว์
เขาเหลือตัวผู้เล่นมากกว่า แล้วเปิด Poison Cloud อย่างนี้รู้แล้วค่ะว่ามาจากไหนแล้วไหลยาวเลย เฮ้ย
เฮ้ย แล้วเขาจะกู้ เอานะ
post plant นะ เขาเล่น post plant นี่ไงเพราะว่ามี
มาไหม
Orbital Strike หนึ่งจังหวะ และยังมี Snake Bite จากสแกรี่อีก เฮ้ย เราวิ่งมา
เอาละ
โอ้โห
เอ้า
เฮ้ยมีไฟสวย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 แล้ว
timing ครับแล้วสแก รี่ one on one กับแบ็กสวิต controller ปะทะ controller ครับแต่ว่ามีเอ็กซิลี่เบรกเอาไว้ให้ครับก่อนตายจากทางด้านของครูแล้วเดินมาจังหวะนี้เป็นสแกรี่ครับเหนือชั้นกว่าตรงนี้เก็บแบ็กสวิต โอ้เราใช้ Snake Bite ดักไว้นะครับ ยังเดินไม่ได้แต่ว่าสแกรี่เปิดแบ็กวิทไปก่อนครับแล้วดูครับเมเทโอเป้าแกจับเหลือเกินแต่ว่ายิงพลาดไปครับได้เวลา
สวยพล โห
reset และเมเทโอรอเพื่อนมาครับที่ Defender Base 3คนครับเดินเข้ามาช่วยครับตัวผู้เล่นตอนนี้ได้เปรียบนะครับเซอร์เซีย
ตรงนี้ค่ะ จะยังไงดีแล้วควานหา โอ้โห มุมแบบนี้กระโดดลงมาใน site ค่ะเมดิโอ ต้องดูเซิร์ฟค่ะ
เซิร์ฟเอาให้ได้น้อง
ตัดได้หนึ่งแล้วรอนเดวูยังพอได้นะ
นะมือไวหรือเปล่าเซิร์ฟ
สวย
เออ
มาแล้วเซิร์ฟได้ไป1 นะฮะตาม step เลยแล้ว foxz ได้มาอีก1กันแล้วเดินเข้ามาตรงนี้เมเทโอตัดซูซี่บอยไปแล้วเหลือ2 คนครับเมเทโอกับโจโจว่ายังไงเวลาก็บีบ
ได้อยู่ 2-4 โหมี post plant
จะต้อง save หรือเปล่าครับ2กระบอกนี้โอเปอเรเตอร์กับแฟนทอม
confirm แล้วครับ
โอ้โห แล้วตรงนี้ค่ะ ต้อง save ปืนแล้วล่ะ
ไปแล้ว
แยกย้ายไปเติบโตอ่ะ save ปืนแล้วนี่ค่ะ เป็น6-5 XERXIA กลับมาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
เรียบร้อยไฟระเบิดครับ
พี่บัตรยิ้มหน่อยครับ
กลับมาขึ้นนำนะเซอร์เซีย
ส่งดีส่งดีส่งดีน้องชาย
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะเป็น7-5 นะแต่ให้ดีต้อง 7-5
ถ้าได้วางโอกาสชนะเกือบ 100% เลยใช่เรามี post plant ไง
เราเป็นกลางอยู่แล้วนะ
ใช่นะฮะ
ของจริงอยู่ของจริงอยู่
เพราะเลขสวยด้วยแหละ
สวยมากเซิร์ฟช็อตนี้น้องชาย
<laughs> เจ็บคอแทนเลยฮะ
<laughs> มึงจับทำไมวะ
ช็อตนี้
เมื่อกี้มีไอด้วยนะ
เหี้ย
<laughs> นะแม่ ตรวจยัง
<laughs> อ้าวแปลกๆแปลกๆไม่เขาตะโกนไง
เออ นะเขาก็มีแบบมาตรการนะฮะเรียบร้อยอยู่แล้ว
เรียกว่ากระจายแบบว่าแบบ
นะต้อง
ใช่ค่ะ
คลายความกดดันด้วยอย่างเงี้ย
แลนโอ้โหแต่ว่าตรงนี้โดนเน็กไบต์มาครับ ตัดเลือดไปได้นิดหน่อยแล้วเขาเลือกที่จะดันออกมาที่หน้าห้องน้ำ
โหมันดันห้องน้ำว่ะ
แล้วมีคนรอไหมไม่ม
แล้วมันได้ถ้าเกิดมันได้ข่าวเอนี่จีบเลยเนี่ย
ไหลๆยาวๆไป
โห
แล้วตรงนี้ โอ้โห มุมนี้ค่ะ โวเดอร์ฟอร์ของเมทิโอ แล้วเทรเซอร์ไปรู้ข่าวว่ามีหน้าบีหลอง เราเล่น B เยอะอีกแล้วนะ แพ้กัน3คนเลย แต่ว่าดูตรง A ค่ะพี่บุ๊กเขาดัน control มาแล้วอย่างนี้รู้เลยว่าอยู่
มาแล้ว
B นะ ได้ข่าว
ยาวๆ
ฟอกขอคมคมฟอกขอคม
เฮ้ย มี ฟอก นั่งพอดีโอ้โหแล้วเห็นแขน
โอ้โห เฮีย
แฮมไปทีครับเมเทโอตัดเก็บฟ็อกไปก่อนครับแล้วต้องเข้าแล้วครับเซอร์เซียจังหวะนี้แต่ว่าเป็นเซิร์ฟครับ headshot เมเทโอไปแล้วบาสใส่เข้ามาซูชิบอยได้ไหมไม่ได้ครับเป็นโจโจตัดเก็บซูชิบอยไปแต่ว่าครูยังเอาโจโจคืนมาให้ครับเหลือ3-3ครับเซิร์ฟเจ็บหนักเหมือนกันแล้วมีคนอ้อมหลังมาครับเป็นฝั่งของแบ็กสวิตแล้วพยายามจะดึงจังหวะอยู่ได้ยินเสียงเขา
เออเฮีย อุ้ย โอ้แล้วดูมุมไม่ใช่นี่ เฮ้ยทีม
rotate กลับมาแบ็กวิทได้1แล้วแบ็กวิท double kill เลยเก็บเซิร์ฟกับฟ็อกไปขออภัยครับเป็นเซิร์ฟกับครูนะฮะเหลือสแกรี่คนเดียวแล้วจ่ายไวเปอร์พิษมาแล้วเป็น
โอ้ โอ้โหดู
โอ้โหเพนเชลปิดงานไปเลยฮะ
เฮียไม่เป็นไรสวยแล้วเว้ยเฮียมันได้พื้นที่เร็วๆไปหน่อยวะ
ตรงนี้ค่ะ แบ็ควิทเอาให้ค่ะ
เฮียห้องน้ำมาปกติเราคุมห้องน้ำแทบทุกราว
สลับฝั่งกันแล้วค่ะ จบไปที่สกอร์ 6-6นะในครึ่งแรกต้องบอกเลยว่าสูสีกันมากๆข้อผิดพลาดเนี่ยมีทั้งคู่เลยนะ
ปกติเราคุมห้องน้ำแทบทุกราวเฮียแต่แม่งแบบ เฮียดันมาวัน วินที่แบบไม่มีคนคุมอ่ะ
แต่ก็ต้องมาดูว่าในครึ่ง
อุ้ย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 เฮียโดนหัวพ้นเฉยสัตว์อะไรวะ
แล้วยังไงครับ X5 หาข่าวอยู่แล้วตรงนี้เซิร์ฟบอกว่าเดินมาเนียนๆเลยให้หัวไปครับเก็บแบ็กวิส
สวยเซิร์ฟน้อง
แล้วบูมบอทมาเช็คครับเจอไหมบูมบอท น้องจีจี้น้องจีจี้ไม่เจอแต่ว่าน้องนกเจอครับฟ็อกนะฮะรู้ตำแหน่งแล้วว่า บีลองเนี่ยมีอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ rotate กลับไปนะ ยังยืนยันที่จะเข้า B แล้วใน site B มีถึง4คนเลยค่ะ XERXIA เอาเลยยิงทะลุเอาโฟก
โอ้ย เกม
เห็น
เฉย
เส้นเกมเส้น
อะไร
เลย
เกมเส้นน้องเกมเส้น
นะน่ะ แล้วตัดไปได้ค่ะดิ้งไหลกระโดดลงมาต้องดูคนนี้อ่ะเฮ้ยแล้วเพนเชลจากซูชิบอย
สวย
สวยงามมากครับซูชิบอย
เราได้ราวที่สำคัญที่สุดมาละ
ปาดักเอาไว้นะจังหวะที่
เราได้ราวที่แบบจะทำให้วินตีห่างออกไปแล้วน้อง
คาดว่าเขาน่าจะโถมลงมาแล้ว
ซูชิบอยมาเล่นที่หน้าห้องน้ำแล้วเซิร์ฟเอาไปเลย1คมฟอกมาต่อให้บอกน้องเดี๋ยวพี่สารต่อเองแล้วซูชิบอยได้ยินเสียงนะ
สวยเซิร์ฟน้อง
หน้าห้องน้ำเนี่ยใน
ห้องน้ำ
smoke เนี่ยมีแน่ มีแน่แล้วโถมออกมาโอ้โหแล้วดิ้งไป
โอ้ย
สวยเจมเฮียโคตรผิวน้องไอสัตว์เลือดไม่เสียสักหยด
แล้วเป็นซูชิบอยบัสเก็บหนึ่งปืนเก็บหนึ่งเฮ้ยของจริงเหมือนกันแล้วเดินมาครับเดลิลี่ก็โดนฟ็อกครับโกรส
สวย
headshot ไปแล้วโกรสก็บอกนี้ เรียบร้อยฟาวเลสลาวฟ็อกปิดงานสวยๆครับ headshot โจโจไป
Insane insane man ฟ็อกจะมีอันติแล้วน้อง
โอ้โหมาได้เหมือนกันกับฟอร์
เปิดปิดนะดึงจังหวะเอาไว้ให้อยู่นะ
ค่ะ แล้วตรงนี้มาแล้วค่ะ กายดิ้งไลท์ไปเจอ แล้วดูว่าซิกเกอร์จะจ่ายมาเบรกจังหวะไหมแล้วโอ้โห
เฮ้ยโอ้ย
สวยฟอกน้อง
โอ้โหอาเรสของฟอกเก็บเอเซนไฟไปได้ในจังหวะที่เดินเข้ามาแล้วถอยออกมาในเอลโบ โอ้โห
โอ้นี่แหละเหตุผลนี่แหละเหตุผลที่ฟ็อกออกมานี่แหละเหตุผล
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้ว
โอ้ยแล้ว
แล้วจังหวะเปลี่ยนแม็ก
reload
โอ้โห
โอ้ timing โจโจเดินมาเก็บฟ็อกครับแล้วเพื่อนที่เหลือยังไงเข้าไม่ได้หรือเปล่าครับตรงนี้มีเอซิลี่มาลงที่ bomb site ครับแต่ว่าเขาวาง spike ได้เรียบร้อยครับเมดิโอล็อกยออยู่
ล็อกยอ
ล็อกรอ
แล้วตรงนี้4-4 จะ retake ไหวหรือเปล่า แล้วเขาอยู่ตรง elbow เรารู้แล้วสแกรี่
นักพากกันเล่นมุกเฮียอะไรวะ
มาพร้อมกันบีมสเต็มบิคอน โอ้
ยังไงแล้วจะเดินโถมเข้ามา full buy ด้วยครับของ XERXIA แล้วมาเป็นเมเทโอ headshot ซูชิบอยไปแล้วครูพยายามยิงอยู่แล้วสแกรี่เก็บไป1ครับแบ็กสวิตโดนไปแล้วเมเทโอ double kill
โอ้โห โอ้โห
แล้วโจโจกับสแกรี่เหลือคนเดียวเซิร์ฟเดินกลับมาด้านหลังก็เป็นเมเทโอดักรออยู่แล้วครับเก็บ3เลย
โอ้โหยัดแม่ ตึงแนวเลยว่ะน้อง
3กระบอกสติงเจอร์1
เนี่ยแหละ โอ้โหแล้วเซิร์ฟบอกขอวัดสักหน่อยก็ระยะไกลมา Headhunter แล้วเขาจ่าย
เซิร์ฟพี่ขอคมๆน้องชาย
option ทุกอย่างเข้ามาเคลียร์
โอ
bomb site B ครับเมเทโอตัดเซิร์ฟไป
้ยเฮียเอ้ยลางแตก
โอ้โห แล้วมีมุมให้วางอยู่แล้วก็
โอ้โห
เดินมาถือมีดกับฟอก
แล้วยังไงออกไม่ได้ครับติด Sky Smoke นะครับ win eco round แล้วออกมาแบบนี้สแกรี่ก็โดนเมเทโอเมเทโอรอบนี้เก็บ 3อีกรอบครับ
เฮ้ย ไอ้เฮียเมทีโอมันลั่นจังวะไอ้เฮียวันนี้ไอ้สัตว์
โอ้โหของจริงเหมือนกัน
โอ้โห แล้วเหลือ2คนสุดท้ายอะครูกับซูชิบอย
ซูชิบอยมีบัสแพ็ก2ลูกครับแล้วมี Boom Bot ด้วยแต่ว่าที่ B long ก็เป็น
โอ้โห โอ้โห
Exercise ครับเดินมาช่วยครับปิดงานตรงนี้ให้ครับเป็น9-8
แต่ก็ ไม่แปลกใจเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อมาเล่นในราวนี้ค่ะเซอร์เซีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 9-8เอง
ไปแล้วฮะ
ก็กลับมา
มึงเห็นตัวสโมองมันปะ
full buy อีกครั้งหนึ่งค่ะ
42ไอ้เฮียเจ้าบอแม่งดิ
ดูรีเพนก่อนครับเมเทโอ
เอาแม่งเลยสัตว์
ทะลุมาเลยครับท็อกซิกสกรีนครับ
เฮียมันไม่มีความมั่นใจอยู่
โอ้โหแล้วขึ้นมา control Hookah เพื่อนด้วยนะ คือเป็นทุกอย่างให้แล้วตอนนี้เมเทโอ <laughs> ทั้งคนเปิดทั้งคนดักนะฮะ
โอ้
แหม เหงื่อเริ่มออกเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าแอ
เหนื่อยเพราะเล่นหรือว่าเพราะ
ร์น่าจะเบาลง
<laughs> โอ้โห ตรงนี้ nice รัวๆค่ะ อยากได้ยิน voice call ของ XERXIA บ้าง ขอฟังบ้างหน่อยได้หรือเปล่า แล้วตรงนี้ค่ะ full buy มาราวนี้อยากฟังจังเลย เซิร์ฟ
เซิร์ฟ
ได้ไหม
คมๆน้องชาย
ขอไม่เกินใจหรือเปล่า ตรงนี้เซิร์ฟมุมนี้
โอ้ยดูควายนี่ดิ
กับเมทิโอ
โอ้โห
เขาเห็นก่อนฮะช็อตนี้ครับเห็นแขนเซิร์ฟครับโดนตัดไปก่อนครับเมเทโอ ultimate ครับ นะฮะ to the force
เฮียมันลั่นควายอ่ะ
กดมาแล้วใช้งานได้จริงครับ
20 ตาย 7อ่ะ
เซิร์ฟค่ะโดนตัดไป ออเปอเรเตอร์ไม่ได้ใช้ แล้ว operator drop ด้วย
ยังมี foxz อยู่นะครับที่ Hookah ครับใช้ Trailblazer หาตำแหน่งไป แล้วมีคน rotate มาช่วยแล้วครับเป็น Crws นะ
มุมนี้สำคัญมากๆสำหรับ XERXIA ค่ะ แล้วเข้ามาได้แล้วอุ้ยมุมนี้ฟอก
สวยฟอก
สวยแฟดโดน
หนึ่ง โอ
โอ
โอ้
้
้แล้วคูมา control ไม่ได้ซูชิบอย
โอ้
ultimate เก็บไป1ครับ Showstopper แต่ว่าโดนเอไฟครับ trade คืนมาได้แล้วกลายเป็นว่าเหลือน้องพลคนเดียวครับสแกรี่
2-1 พ้นคัดคิง น้องเลิฟ
แล้วมาแล้ว
สแกรี่
ภัยเงียบภัยเงียบแล้วยิงพลาดมายังไงโอ้โหได้แค่1
โอ้โห
reflex
เฮีย
พิมชั่นอย่าง
ใช่แล้วนะ
เจมเปลี่ยน
เต็มที่แล้วล่ะ
เรียกว่าช่วงหัวเหลียวหัวต่อแล้วได้ด้วยครับซูชิบอยตัดเก็บเมโทไปก่อนตัวที่
โคม ใส่แตก
on fire อยู่และ Showstopper ยิงมาไม่โดนครับเป็นแบ็กสวิตเก็บซูชิบอยคืนไปได้ครับแล้วสแกรี่เจ็บหนักครับอยู่หน้าห้องน้ำพร้อมกับ
โอ้
Viper's Pit
เราต้องดูค่ะตรงนี้
เฮ้ย
โอ้แล้วจังหวะถือพอดีเรียบร้อยสแกรี่เก็บโจโจไปแล้ว
สวย
spike ถูกวางลงแล้วแต่ต้อง retake แล้วโหแล้วเซิร์ฟ เลือดเหลือ4แล้วโดนยิงสแปมมาแบ็กวิทเดินมุด แอบเนียน แล้ว Seeker ของฟอกค่ะที่เก็บไว้ได้ใช้ในตานี้แล้วออฟโจสไตล์จ่ายมา
อุ้ย
โอ้แต่ไม่ตายนะแล้วครูมุมนี้
ครูความหวัง
เฮ้ยทีม
โฮปออฟวิลเลจความหวังหมู่บ้านได้หนึ่งครูยังไงยิงเจ็บหนักหน้า
โอ้
โอ้โห
ห้องน้ำโอ้โหหน้ายูฮอครับตรงนี้เอสไฟเก็บไปแล้วไปครูเฮดช็อตเอสไฟ
โอ้ยครบเพื่อน
ครูแล้วตรงนี้เขากู้เรียบร้อยครู
อุ
สวย
เอาให้ค่ะ
้ ย
โอ้
มาแล้วสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
แม่
สวยมากสวยมาก
จริงฮะช็อตนี้ต้องให้ครูเลยครับ
เฮีย
ใครจะกลางก็กลางนะ
กูคือการเปลี่ยนแปลง
แม่
<laughs>
นกของฟ็อกนะที่ช่วยเอาไว้ได้ทันครับ
มันจะหลอกเว้ยมันจะหลอกมันจะหลอก สวยเซิร์ฟกลับมาทันได้กลับมาทันได้
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะแต่ว่ามันใกล้จะเกิดแล้วเพราะว่าเวลามันบีบลงไปเรื่อยๆแล้วแบ็กวิทมาอยู่ใกล้ๆซูชิบอยที่อยู่ในห้องยูฮอเดินถอยออกมาแล้วเขาเตรียม
อู้เชี่ยแล้วมัน mark smoke กันแล้วนะ ดูดิ เฮ้ยแต่พลมีของเบรกอยู่เว้ยพลอะ
set smoke แล้วจะเตรียมเข้ามี Poison Cloud แล้วเปิดมาเลยค่ะ Viper Pit
ผมว่าสแกรี่น่าจะเอาเพ
พลพี่ขอคมๆน้อง
หรือเปล่าหรือจะรอจังหวะที่เขา plant ครับ
พลพี่ขอคมๆ แว็กช็อตให้พี่หน่อย
แล้วมีการ mark จุดกันเกิดขึ้นนะว่าต้อง plant ตรงนี้แน่นอนแล้วซูเชฟบอยปาแกนเข้ามาแล้วระเบิดโอ้โหพาวางไม่ได้
วางไม่ได้แต่ตรงนี้เหลือเวลา10วินาที เวลา10วิแล้วมีดักครูอีกเดี๋ยว
สวย
สวย
มาดิควาย
นี้เก็บไป แล้วเซิร์ฟมาได้เซนฟ้า
สวยเฮ้ย
เอา
แล้วมาเป็นฟอกเก็บ 2แล้วเหลือคนเดียวแล้ววาง
สวย
spike ทันแล้วเหลือคนเดีย
มา
ย่า
วแต่พี่ฟอกเก็บ
ด
Let's
ิ
triple kill
fucking go man
เฉียบเฉียบไปเลยนะตรงนี้
Voice com ขอฟังหน่อย
มาแน่ฟ็
มาแน่แม่จ๋า
อกปิดงานด้วยนะฮะ
โอ้โหแต่ละ win นะ
โอ้แต่ซูชิบอยจังหวะเบรกนิดเดียวเท่านั้นครับถ้าเขาได้แพนเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ใช่รูปแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ โอ้อยากฟังอ่ะ <laughs> มา มีไหม
โอ้โหฟ็อกโอ้โห
โอ้ฟอก สวยงามค่ะ triple kill
มา
โอเคโอเค
เขาอาจจะหมายถึงกระต่ายไง
เมื่อกี้ผมได้ยินแค่ว่าวางยัง
ติดตลกเฉย <laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
10 10นะมาค่ะแล้ว
มา
Poison Cloud มาแล้ว Guiding Light ส่งมาตรงนี้ แสดงว่าจิตใจยังดีอยู่นะมีสามชามาแบบนี้แล้วมาแล้วไหลเข้ามาเซิ
ใช่
สวย
ร์ฟตัดขาไปได้แล้วตรงนี้มาต่อเนื่องเลยหรือเปล่าแล้วเขาถอยเลยค่ะเพราะมี Orbital Strike ไล่ที่ไปแล้วนี่มาโอ้โห
เฮ้ย นายหีเมทิโอไอสัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
แก ลี่นะฮะแค่กระโดด snap check เมเทโอจ่ายไป1เม็ดไม่ขาดไม่เกิน headshot ไปเลยครับแล้วจ่าย flicker ต่อเลยครับแล้วเดินมาโดนยิงทะลุจากซูชิบอยบอก
สวย
อะไรจะจิตสัมผัสขนาดนี้นะฮะ
แล้ววางอุ้ยช็อตนี้เห็นแล้วค่ะหน้ายูฮอมีคนแล้วปล่อยให้วาง spike ต้องมาดูว่า retake ไหลเข้ามาซูชิบอยเรียบร้อยซูชิบอยเก็บโจโจไปได้แล้วเหลือตรงนี้อ่ะโดย
ได้ด้วย
เฮ้ยดูได
Incendiary เรียบร้อยครูเก็บไปได้แล้วเหลือแบล็กวิดคนเดียวแบล็กวิดมีแค่
้ควาย
Sheriff Trailblazer มาเราเรียบร้อยเจอตำแหน่งแล้วไปเคาะหัวได้แล้วมา
อุ้ย
หมากาดฉีดวัคซีนยางแบ็กวิทโอ้โหตรงนี้ยังไงแล้วเขาล็อกอยู่แล้วแล้วเซิร์ฟยิงพลาดก็จริงแต่ว่าฟ็อกมาซ้อนทันครับผม11ของเซอร์เซีย
แล้วค่ะ โอ้โหเลือดเหลือ24 อีกสักหน่อย ตรงนี้อ่ะ
เออมาบอลไม่หมี
เอาละครับอยู่ที่คิวแรกครับแล้วครับแบบนี้นะว่าใครจะเปิดได้ก่อนนะครับโอ้แล้วบูมบอทมารอบนี้เจอครับเมเทโอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มีลุ้นมีลุ้นครับทุกคน
แล้วน้องหมีทะลุม่านออกมา ทะลุออกมาน้องหมีบอกจะเกิดแล้วน้องหมีบอกจะเกิดโอ้โหตัดเก็บแบ็กสวิตไปก่อนครับแล้วตูเราดูกลับมาแต่ว่าเป็นโจโจยังออนไฟต่อเนื่องเก็บฟ็อกขึ้นไปได้ครับ
สวยหมี เฮีย อุ้ย
แล้วซูชิบอยกด Showstopper มา
โหแล้วมันวิ่งหนีหมดเลยเฮีย ว้าโดนไฟเจม
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นนะฮะ
เฮีย
ใจเย็นค่ะใจเย็น โอ้
โอ้
โอ้โหจ่ายไปแล้วครับเพราะว่าเวลา
หาเหลี่ยมไม่เจอ
ultimate กำลังจะหมดนะครับซูชิบอยแล้วเขาจะ rotate กลับมาตอนนี้ก็เริ่มสั่นๆเหมือนกันครับว่าจะปิด win นี้ยังไงดีครับ NORTHEPTION
ใช่ค่ะ
มันสั่นมันกดดันเหมือนกันเว้ย
แต่ว่าตัวผู้เล่นเสมอกันอยู่นะ4-4แล้วเหมือนจะมาที่ B แต่ B เนี่ยมี2คนนี้อ่ะ Crws กับสแกรี่
เอาแล้วครับ
ซูชิบอย
มาครับครู เล่นเป็นสติงเจอร์ครับปืนระยะใกล้ค่อนข้างที่จะ OP อยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะตัดได้หรือเปล่าแล้วพยายามเล่นกับสกาย
สวยทีมเฮียมุ
โอ
สโมก
มดีจัด
้ย
แล้วเดินทะลุมาแล้วได้หนึ่งครับโอ้โห
สวยทีม
โอ้ย
ถือว่าทำดีแล้วครับครูครับโดนเบลลี่สวนขึ้นไปได้และสแก
มันโลจัดมันโลจัดมันโลจัดพ้น
ต้องดูคนนี้
รี่โอ้โห timing ได้อยู่และยิงดักเอาไว้ยิงดักเอาไว้มาแล้วดิ้งมาจังไงสแกรี่เอาแล้วเป็นเซิร์ฟเอาให้แค่หนึ่งครับแล้วโจโจออกมาแล้วเป็นซูจิบอยเหลือคนเดียวของ
อุ้ย ได้อยู่ สวย
เอ็นเซไฟ
SSFI อึ๊บ
6 นัดเรียบร้อยแล้วไปกันต่อกับ
เอ้ย
overtime โอ้โห
ได้ใจกันเต็มๆเลยครับ XERXIA ช็อตนี้ฮะ
ไปกันต่อยังไม่จบค่ะ12-12 XERXIA กลับมาแล้วเป็น overtime ครั้งที่1ค่ะ
เซอร์เซียเซอร์เซีย
เอาครับ
ค่ะ
เซอร์เซียเซอร์เซียเซอร์เซีย
สลับมาฝั่งบุกกันบ้างค่ะ XERXIA ได้เล่นเป็นบุกก่อน
เอาไว้ไหนคีย์บอร์ดคว่ำเลยสัตว์
overtime ครั้งที่
เอาชิบหายแล้ว
ต่อ
1ขอแฮชแท็ก XERXIA สู้ๆกันหน่อยค่ะ
ไปแล้วฮะพิมพ์กันเข้ามาเลยนะฮะ
ให้กำลังใจหน่อย
แฮชแท็ก XERXIA สู้ๆครับ
ทีมไทยถ้าคนไทยไม่เชียร์ทีมไทยจะเชียร์ใครแล้วตรงนี้เมเทโอ
จัดไป
ต้องถอยกลับมาค่ะ
โอ้โหแล้วดูว่าเป้าแกน่ากลัวจัดๆเลยนะครับเมทีโอจังหวะล็อก รอที่บีลองครับแล้ว foxz บอก ส่งลูกน้องมาก่อน
ส่งลูกน้องนะ มินเนี่ยน
<laughs>
ลูกน้องไงป้าบิลาโนตอนนี้ Guiding Light มา โหแล้วใครอยู่ B ไม่อยู่แล้วนี่เหลือ 30เหลือ
มั่ง
เชี่ยมันโลชิบ
16 เอาแล้วเรา
อุ้ย
หายแล้ว
ตัดเลือดไปได้โอ้โหแล้วมุมแบบนี้น่ากลัวมาก
โอ้โหเมทิโอสวย
นั่นไงแล้วเก็บผมไปได้ซูชิบอยเก็บวิดีโอไปแล้วหลังไซรู้หลังไซรู้ซูชิบอยซูชิบอยไล่ซูชิบอยแต่ว่าเป็น
ได้เจม อุ้ย
อุ้ย
เกลิลี่เก็บซูชิบอยไปได้แล้วเหลือ4-3
สวย
ใจเย็นๆสแกรี่บอกใจเย็นๆทุกอย่างอยู่
สวย
เฮ้ย
ในการ
2 2
เฮ้ย
ควบคุมครับแล้วเหลือ
2 2 2 2เจนเย็น
2-2ครับเซิร์ฟตัดแล้วโจโจไป เอาแล้วครับแบ็กสวิต XN5 สองคนนี้ครับจะกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าแต่ดูน้องเซิร์ฟเป้าจับเหลือเกินเป้าจับแบบนี้แล้วยิงทางมาโอ้โหแล้วคมกว่าให้ช็อตไปแล้วเหลือสแกรี่ ชายคนนี้นิ่งที่สุดแล้วฮะเดี๋ยวรอดู
ทน แล้วเล่นเนียนในไวเปอร์ Poison Cloud แล้วกำลังจะหมดลงแล้วจังหวะ timing พอดี ทำ
สวย
อุ้ย
ได้สแกรี่
มาดิ
สแกรี
สแกรี่รู้ตำแหน่งแล้วครับแบบนี้แล้วเขาไม่เห็นแล้วเดินเข้ามาสแกรี่
่
Fucking go man
ว้าว เพื่อนพลเก่งมาก
สุดยอดนะมาได้คำเดียวว่า
สุดยอด
สุดยอด
แล้วนี่ค่ะ match point ของ XERXIA ค่ะ 13-12 พลเอาให้ค่ะ ต้องชมจริงๆนะสแกรี่เป็นคนที่โกงความตายให้กับ XERXIA มาได้
คัสแมนผมมาได้คำเดียว
โอ้ clutch man นะ
โอ้โหแล้วดูฮะคือ
โอ้
รู้ตำแหน่งแน่นอนครับเพราะว่าถ้ามาก็คือต้องมาด้วยกันแล้วนะฮะ
เอาเฮีย
อะไร
พี่หูฟังผม
โอเค ผมแย่นะผมหลุดอันนี้ผมหลุด
โอ้ยผมแย่ อ๋อผมหลุดเหรอ
<laughs> เออ
ผมหลุดแล้วนี่ก็เป็นผมอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่ในปี 2022 นะคะหมีบอกว่าผมหูฟังผมหลุด
ใช่ใช่ นะมีมนี้ต้องมา
Let's go เออ
มีมนี้ต้องมา
หูฟังผมหลุดนะ Technical pause อ่ะโอ้โห โอ้โห ตอนนี้ต้องมาแล้วอ่ะ
อุ้ย
Scary เอาแต่ว่าวิดีโอไปเก็บคูมาได้
อุ้ยเฮียโดนเปิดไอสัตว์
เอาแล้ว
แล้วมุมนี้
ไหวชิวอยู่ไหวชิวอยู่อุ้ย
เอาโดนยิงเฮ้ยแล้วเขาไม่ยิง
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ตายยิงไม่ตาย
โอ้ย
เอาติด
ไอ้ตรงนี้เปิดโอ้โหไอ้ไฟแต่มีเซิร์ฟคมอยู่ค่ะพี่เซิร์ฟพี่หมี
โอ้ยเฮียกระโดดติดเสกอีกสวยเซิร์ฟ
โอ้โหแต่ต้องถอยค่ะลันดูกลับมาโอ้โหแล้วเมเทโอ
โอ้แล้วเขาเดินเข้าเอลโบมา
ผมมีที่โอมั้ง
นะฮะตัดเซิร์ฟไปได้ครับแล้วเหลือ2คนครับฟ็อกกับ
เฮ้ย
ฟอก
ซูชิบอยแล้วมีคนรอเป้าอยู่โอ้โห
โอ้โหเย็ด
XS5 เก็บฟ็อกไปเหลือซูชิบอยคนเดียวครับ โอ้ยไม่เป็นไรครับตอนนี้เราจะมีโอกาสอยู่ครับ
โอ้โหแล้วเหลือซูชิบอยคนเดียวแล้วก็เรียบร้อยค่ะ
โอ้
เก็บ triple kill ก็ได้ค่ะเมโทคมนี้ไอ้เนิร์ฟทีเขาร้องอ่ะ โอ้ลั่นไม่ไหวนะ
แม่
โอ้ยังไม่จบค่ะไปกันต่อใน overtime ครั้งที่2
มาฮะ เลข2มาแล้วนะ
ไอ้เฮียกระโดดติดเสือกเห็นเลยมึงดูดิ
ค่ะ
สำหรับ
ไอ้หน้าสตีนเลย
คู่ที่ 2แล้วก็เป็น overtime 2นะฮะ
ไอ้เฮียนี่ก็ลั่นควายเลยเฮียเมทิโอเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้ก็ตี 2แล้วด้วยค่ะ
โอ้โหเฮียให้คมมาก
ใช่นะอย่าลืมไป ตีความกันแล้วกัน <laughs> อันนี้ใบ้สุดแล้วนะ
อ๋อโอเค ไม่เราต้องโฟกัสตอนนี้ค่ะเลข2 มันเด่นหลามาตรงนี้โอ้โห
ใช่ใช่
มันจะบีบใจไปไหน แล้วมาค่ะตัดมาอย่างไวค่ะ
โอ้โห
overtime ครั้งที่2นี้ซูชิบอยมาเป็นฝั่งบุกกันบ้างอะ XERXIA
ดูครับ ซูชิบอยฮะ แล้วมี Guiding Light ครับเข้าไปเช็คใน Hookah ของฟ็อกเจอนะฮะและดูเมเทโอ
โอ้ทำไมมันเล่นแบบนี้ไวะไอ้เฮีย
เอาเพย์ออกมา
โหรู้แล้วแม่งดันมาดิ
ได้ไหมครับแล้วเขาเช็คขวามาก่อนครับที่บีลองครับไม่เจอใคร
เล่นโคตร มันอ่านเกมขาดมากเลยอ่ะ
เมเทโอชิดเนียนเอาไว้ก่อนแล้ว
เฮียแล้วแม่งน่าจะได้ยินแถบเรียกสโมกมาอีกอะดูดิดูที่เมทิโอดิ
ใจแกบอกไปให้สุด และหยุดที่ ไหนดี
อุ้ยแล้วเขามา flank ค่ะแล้วใครไป flank ไม่ flank
ลั่นมากเดี๋ยวแม่งเรียกสโมกไอ้บิมแน่นอนนะเดี๋ยวดูนะ
อุ้ยแต่มีเทรดมาร์กอยู่แล้วเขาฉลาดมากครับรอฮะ รอจังหวะ rotate กลับ
โอ้โห
มันยิงแถบเลย
มา โอ้โหเมเทโอ
โอ้
โอ้โหแล้วตรงนี้ค่ะได้ห้องน้ำแล้วค่ะ XERXIA
โอ้ โอ้
แต่ต้องระวังค่ะแบ็กวิดมุมอันตรายแล้วเลยเอ็นไฟใช้พาสแท็กไล่ที่ไปแล้วเขาเล่นเอกันเยอะเอา
โอ้ไอ้เหี้ยเมทิโอแม่งเล่นโคตรเหนือกฎเกณฑ์ยัดแม่
เฮ้ย
เอ็นไฟเก็บฟอกไปได้จะวางสไปแต่ยังวางไม่ได้แล้วไหลเข้า
ไอ้น่าหิดันหลังแฟดเลย
โอ้โห
มาข้างหลังเรียบร้อยโดนตัดไปแล้วเหลือคนเดียว
เหนือกฎเกณฑ์ไปเพื่อน
ด้านหลังเลยนะ
เลยค่ะแกรี่
โอ้โหรวดเดียวหมดก๊อกครับผมแบบนี้
มันด้านหลังแถบอ่ะ พี่เห็นปะล่ะพี่ตาไอ้หลัง พี่ตาพี่เห็นปะล่ะมัน
ขึ้น 14แล้วนอเซปชั่นครับเซอร์เซีย
แฟดแม่งแฟดมันเพิ่งแตกเองแม่งปาดออกมาหลังแฟดเลยแล้วแม่งก็เดินมาเคลียร์เลย
เอาครับสลับมาเป็นฝั่งตั้งรับบ้างครับเซอร์
โคตรเหนือกฎเกณฑ์
น่าจะวัดใจแหละกู
เซีย
แม่งก็เล่นสไตล์
ว่า
เกมยังไม่จบค่ะ
พี่เลยเมทิโอ
จริงพี่บัส
แต่ว่า
แต่ถ้าเป็นพี่
ใช่ป่ะ
ตอนนี้เนี่ยแต่
ตาย
match point แล้วค่ะ NORTHEPTION
ไอ้นี่ไม่ตาย
ตายไปเหรอวะ
ไม่จบครับท่านผู้ชมครับ
ทำไมวะ
คือแถบแตกแต่ไม่เคลียร์หลังเหรอคือจะเอาข้างหน้าเลยเหรอ
มีโอกาสอยู่ฮะ เขากลับมาได้เราก็ต้องกลับมาได้ฮะ
อืม
เปิดคือเมื่อกี้ต้องวินเมทิโออ่ะเออใช่มันเอาข้างหน้าไป
ใช่ปะ
โอ้โห
โอ้แต่เมื่อกี้เขาเหมือน
ไอ้เหี้ยมันได้ข่าวหมดเลยนะ
เมทิโอมันแบบไอ้เหี้ยคือฟ็อกเพิ่ง
ยิงทีไฟไปถูกจุดมากนะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยแฟดไปใช่ป่ะแฟดแตกปึ๊ด
อืม
คือสุ่มไปเลยฮะหน้าห้องน้ำยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว
ปี๊ดปั๊บแม่งชิปออกมาดันหน้าแถบหน้าแฟดเลยแล้วแม่งได้ข่าวไอ้เหี้ยเพื่อนเป็น stack ไซส์เอ ป่วยโคตรเกรียนเลยเหี้ย
โอ้โห
โค้ชมันน่าจะบอกว่ามันชอบแฟด
โอ้โห โอ้โห
แล้วโค้ชครับ
ตอก
เหี้ย
น่าจะ
ดูโค้ชมันดีใจดิเหี้ย
โต๊ะ
เหี้ยกูถูกใจกับคนคนนี้วะ
ดีใจดีใจนะโอ้โห
ชอบไหม
ชอบว่ะ
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์กลับกันค่ะเป็น NORTHEPTION ที่แต่
ได้เวลาต้องคัดคนออกแล้วมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
match point แล้ว XERXIA ตามหลังอยู่
โอเคถือว่าเป็นโค้ชอยู่ยังรอด
ไม่เอาเป็นผู้เล่น
เซอร์เซียสู้ๆค่ะ
ฮะ
ใช่แล้วฮะตอนนี้สิ่งเดียวที่
เนี่ยเม
อะไรนะ
พวกเราจะทำได้ก็คือเชียร์
ดิโออ่ะมา
อืม
นะฮะ
ไอ้ดูนี่เต้นด้วย
แม่ขาดกันเลย
S มันอะไร X N A
ส่งกำลังใจไปค่ะยังไม่
นายหีขาเขอกูห่อขึ้นมาข้างบนหมดแล้วน่ะ
คือเกมมันยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะถ้าหากใน win นี้ทำได้ก็ไปกันต่อใน
ไอ้นายหีนั่นนั่งสวดภาวนานายเหี้ย
overtime ครั้งที่3
มึงลองคิดกลับกันเดถ้าเป็นพี่นิกอะมึงเขาจะเฮปะ
ใช่แล้วครับ
ฮะพี่นิกกันนะ
เออสวยสวยสวย
ดูครับ
สวยน้อง
time out ของ Northeption ครับ
สวยมากเลยน้อง
ยังไงดีฮะเซอร์เซีย
สวยมากน้อง
ต้องใช้ประโยชน์จาก time out ครั้งนี้ของ Northeption ให้ได้นะ
เนี่ยกดเกณฑ์ธรรมชาติ
นี่ก็เป็นการเบรกจังหวะของเขาด้วยครับเดี๋ยวต้องรอดูครับมา win นี้
วัดใจเลย
เฮียมันคือมันวินแม่งที่แบบว่า overtime ที่แบบ
จะไปต่อ หรือ
เป็นบีบอะ
พอแค่นี้
คือแบบใครจะทำเฮียอะไรก็ทำแล้วเชื่อใจกันแล้วกัน
มาค่ะ
ไปขอเป็นคิวเลย
อะกูดันนะเออดันเลย
การตั้งรับของเซอร์เซีย
มาแล้วได้พื้นที่หมด
ตึงจัด
โอ้แล้วกดไปเลย27 kill
ไม่หมดทุกอย่าง
ไปตัดขาทีดิ
สมกับชื่อ
<laughs> โหดเหลือเกิน
หมัดดาวตกเมเทโอฮะ
มา
โอ้โหแล้วเซิร์ฟมาเล่นที่หน้าบีลอง
ได้อยู่
แล้วเขาค่อยๆย่อค่อยๆลุกค่อยๆไม่กลัว
ไอ้ที่เมทิโอมันลั่นมากเว้ยจริงๆนะเว้ย
ยังจะมาอีกเหรอ
ไอ้หนุ่มตัดเซิร์ฟ
ลั่นจริง
โอ้โห
โอ้โหแต่ยังดีถอยกลับมาได้แล้วยังไปตัดเลือดเซิร์ฟได้อีกนะเหลือ71แล้วตรงนี้ค่ะฟอกโดน Guiding Light ต้องถอยกลับมาเอาแล้วเราจะเข้า
โอ ชีบร
B แล้วมี Trailblazer มาไล่ทีแล้วมาแล้วเซิร์ฟ
เอาจริงเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยเธอตาย
มุมนี้
สวย
เรียบร้อยตัดคนนี้ไปได้
โอ้โดน
โอ้โห
แล้วโจโจมาเก็บ
ตายหนึ่ง
เอ้ย
เซิร์ฟไปแต่
โอ้
อุ้ย
ว่าเดลี่เก็บฟอก
โหไม่นะ
เอาแล้วครับได้เข้า
โอ้ชิต
ไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่
มาวาง spike ใน bomb site B ก่อนแล้วโจโจยิงทะลุไปเข้าหัวสแกรี่
โอ้โห
สแปม
เฉยเลยแล้วคู่ออกมาแบบนี้เอไฟเก็บคูไปแล้วเหลือคนเดียวซูชิ
โอ้โห
เฮีย
บอยครับเลือดเหลือ
ควัน
เฮีย
10 แบบ
วันเวย์แม่งเฮียดิ
ทำไมเป็นแบบนี้วะไอ้เฮีย
นี้ฮะทุกคน
อ๋อ
โอ้ยิงทะลุอีก
เรียบร้อยค่ะ
GG ครับ
เฮียจีจีว่ะนายชายจริงว่ะ
GGWP ค่ะ NORTHEPTION สามารถทำได้แล้วไปต่อในสายล่างค่ะเจอกับฟันพัท
เฮียเราชั่น
โอ้ยแว่นเวิร์หลุดหมดไอ้เหี้ย
ฟีนิกซ์
โอ้โห
เออดีแล้วที่มึงแว่นมึงชนไหล่เพื่อนมึงหลุดอ่ะดีไม่โดนหมัดกูหลุด
ส่วน ทีมเซอร์เซียของเรานะครับก็ ต้องยอมรับครับว่าพวกเขาทำเต็มที่แล้วนะ
ไม่โดนหมัดหลุดก็มา
ใช่ค่ะ
ฮะก็
เฮ้ยไอ้ทอดแหนบ
ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะไปลุย
อืม
จีจีแล้ว
ต่อในรอบของแชมเปี้ยน
มีนายชายแล้วครับนาย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปลุยต่อในรอบของแชมเปี้ยนเวิลด์ครับผม
ชายแล้ว
เดี๋ยวมี